वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมีน เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จทำอย่างไร ศรัทธาเท่านั้นค่ะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ ไม่ใช่เราคนเดียวที่ทุกข์ คนหลายคน คือเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เพื่อสร้างพลังใจให้กับตัวเอง มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เรามาติดตามรับฟังชาวราศีมีนกันค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ด้วยบุญบารมีที่คุณสร้างสรรค์ทำสิ่งดีๆ จะหนุนนำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปง่ายๆค่ะ ชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ติดที่มีเกณฑ์การเดินทาง การงานมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีอำนาจมีชัยชนะเหนือศัตรู การเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือ เงินนี้อาจจะเป็นเงินจากโชค หรือเงินจากคุณที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา จะได้โชคจากบุตรจากบริวาร เด็กจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ ระมัดระวังการใช้จ่าย แม้จะได้เงินมาเยอะ แต่รายจ่ายก็เยอะตามตัวค่ะ อุปสรรคปัญหาจะฟันฝ่าผ่านพ้นจะคลี่คลายไปได้ แต่ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจ มีปมในใจลึกๆ ผ่านพ้นมันไปให้ได้ค่ะ ความรักคนมีคู่มีเกณฑ์ได้โชคจากคนที่คุณรัก แต่ใครที่ยังโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ดวงโดดเด่นจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเลือกให้ดีๆนะคะ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ บางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังต้องรอคอย เพราะในบางครั้งมันยังไม่ได้เป็นดังใจที่หวังหรือต้องการ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ให้รอคอยเวลาค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมีน ประจำเดือนมีนาคม เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ใครที่มีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก บุตรบริวารจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ระมัดระวังการใช้จ่าย แม้จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่ก็มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น แม้บริวารไม่ได้ดังใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเดินทางไกลเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะมีโชค สุขภาพ ความเจ็บป่วยมีบ้างเล็กน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ